สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองบนถนนงามวงวาน วันนี้ผมกลายเป็นรถยนต์นะครับ เป็น Civic สามประตู เดี๋ยวเข้ามาชมกันก่อนว่าคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้ Civic สามประตูนะครับ เป็นปี เก้าห้า มาดูสภาพรวมกันก่อน รถโดยรวมมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ รถปี เก้าห้า ปีนี้ สามสิบ ปีแล้วครับ มีรอยบ้างนะครับ เห็นไหมครับ รอยหนึ่ง รถสียังใสนะครับ มีรอยนิดๆหน่อยๆ ตามอายุรถนะครับ มีล้อแม็กแล้วนะครับคันนี้ แต่งตรงซิ่งๆนะครับ รถใสนะครับ มีริ้วรอยบ้างเท่านั้นเอง คันนี้มีชุดหลังแล้ว สตาร์แล้วก็มีโช้คซิ่งอยู่แล้วนะครับ ทั้ง สี่ต้น สี ริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ใช้งานได้ครับ ให้ดูโดยรวมภายนอกก่อนนะครับ รถยนต์ก็จะ วนนานนิดนึงนะครับ อ่ะมาดูภายในกัน ภายในปี เก้าห้า นะครับ เบาะแขนเดี่ยวแล้ว คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา พวงมาลัยก้านยกนะครับ ข้างหลังเดิมๆนะครับ ผมเปิดไปฝั่งนู้นด้วย รถยนต์ไม่เคยถ่ายยัง จับไม่ถูกนะครับ ว่าจะต้องถ่ายอะไรบ้าง ตามมาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังไม่มี ไม่มีล้ออะไรนะครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องกัน เครื่องคันนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับ เป็นเครื่อง D สิบห้า บี นะครับ น้ำไม่ดัน ทรงสวยแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ใช้งานเลย เอาไปเป็นรถครูให้ลูกๆหลานๆได้นะครับ หรือว่าจะไปขับเองก็ได้ รอยชัดเจนก็คือมีรอยนี้รอยเดียวนะครับ นอกนั้นก็เฉยๆนะ ผมว่ารถสามสิบปี สภาพสวยกว่านี้แพงกว่านี้ครับ ผมเคยมีคันหนึ่ง สองแสนฝ่าสามแสนแล้วตอนนี้ราคาขึ้น ตั้งแต่ขายไปแม่งขึ้นทุกวันเลย ปกติครับวันรอบขึ้นเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ความเร็วไม่ขึ้น ผมเทสแล้ว อยากชมตัวเป็นๆเข้ามาชมได้ที่ร้านฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ใกล้ซอยงามวงศ์วานสามสิบนะครับ งามวงศ์วานสามสิบมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ ช่วงนี้เด็กๆหยุดนะครับ มีขายประกัดเล็กน้อยนะครับ ผมรับซื้อบิ๊กไบค์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เล็กรับซื้อหมดนะครับ ใครมีอะไรเข้ามาแลกเปลี่ยนเชิญกันได้ เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง ฉัตรออโต้ซาลอนด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ